วันนี้นะคะ ลิงน้อยอยากกิน หมูกระทะ
ลิงน้อยกับลิงใหญ่อยากกินหมูกระทะ
ลิงน้อยกับลิงใหญ่นะคะ
เอาเขียงมาลูก
หมูนะคะเราจะมาหั่นหมู ยายลุ้นก็จะ ซุปบักเขือนะคะนี่
เมื่อก็สงทานแสนหัวคนงามเป็นเวียนเป็นวิน อยากจะให้ได้ยิน
พ่อใหญ่ตึงนะคะกับกำลังไถ ทางนะคะ ทางจอดรถของ
ที่มาน้องยินดี
นอนนาคาเฟ่
ไปแล้ว
อะไรของบ้านศรีวิไลเรานะ
อะไรอร่อย
เออ
ที่ไกลถึงจะ เพื่อไปเสื้อ
อุ้ยยังไงมีสามชั้นด้วย ต้มสุกี้เนาะธิดาเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอ้าก็หมูกระทะไง
หมูกระทะต้มสุกี้
ใช่ ไม่ต้องย่าง หรือน้องจะย่างเอาเหรอ
ย่างก็อร่อยนะ มันไม่ไหม้เนาะ
นี่เราจะมาหั่นหมูนะคะ
หรือพี่ไอจะกินสุกี้
ให้กินได้หมดค่ะ
น้องก็อยากกินย่างนะ
ย่างก็ได้
แต่แล้วแต่พี่ไอเลย พี่ไออยากกินอะไร พี่ไอ
ต้มมันก็จะง่ายกว่า
พี่ไออยากกินอะไร
ย่างค่ะย่างย่าง เสียงกระซิบมาจากหลังกล้องนะคะ อ่ะไหนไหนลิงหน่อยผักมึง ธิดาผัก
ภาคเลยใช่ไหมคะ
ผักเลย
มามื้อนี้ค่ะมื้อนี้สิพาพ่อพ่อแม่พี่ๆน้องๆมากินหมูกระทะกันเด้อค่ะผู้ใดเคยกินนะคะไปเคยกินก็แชร์ทักแชร์มาบอกกันเลยนะคะบอกกันแน่มื้อนี้ที่เป็นสูตรของสองสาวบ้านศรีวิไลเด้อค่ะตอนนี้สาวหนึ่งอันท่านมาอยู่ค่ะสาวหนึ่งอยู่อันสกลนครนะคะอยู่บ้านพ่อแขกนะคะแล้วสิมาซอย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 ซับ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 
ป้าจะมาผักเรียกแหกเอ่ยใช่ไหมเห็นท่าน ซอยเป็นบางๆนะคะ
เราสิซอยตอนบางๆค่ะ
เอาไปย่าง นี่ นี่แบบนี้ ตอนนี้อยากกินหมูกระทะเป็นเวลาจักโมงคะ
เป็นเวลา เบิ่งตั้งไหนล่ะ เบิ่งนะคะเป็นเวลา9:49 น.ค่ะมากินข้าวเช้ากันไหมค่ะข้าวเช้าก็คือหมูกระทะค่ะ
2 โมง เนียนค่ะ
เสียนั่นแล้วท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ค่ะ เพราะเขาตื่นสาย
เราตื่นเช้าค่ะ แต่ว่า เรากินข้าวสวยค่ะ เพราะเราเป็นคน
คน
สวย
สวนสวยความคมเข้าคือดีแท้
อุ้ยคือบางดีแท้เบิ่งดิ นี่ บ่ธรรมดา
โอ้ยคือปอบใจเป็นตาย้านเด้
เอา
น้องก็ใจสิล่ะอันน้องจิดาเล่าสิเล่าให้ฟังนะคะเมื่อคืนนี้นะ เมื่อคืนนี้เนาะนั่งกินข้าว อยู่กับพี่ไอ้ไม่หมดละค่ะ เจ๊ว่าอู้ข้าวเหนียวกูแซ่บแต่
<laughs>
อ๋อปากมึงใหญ่อู้โดนยัด
ข้าวเจ้า
ยาน คือว่าข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
อุ้ยเขาเจ้ากูแซ่บเลยอ้าปาก
<laughs>
หอมเด้
พี่เอไม่ได้กินข้าวเจ้าได้ยินนี่พี่เอกินแต่ข้าวเดียวเนาะ
แต่ยานแห้งไอ้มื้อคืนนี่นะ
<laughs>
น่ากลัว จนน้องธิดาเล่าอย่างนี้บุญ
<laughs> หั่นหมูกันค่ะ เสร็จแล้ว เอ้า พี่ช่างนี่ เป็นยัง
ยังมาตื้ออันนี้
ว้าย เอา หาถ้วยจานนะคะเตรียมกินหมูกระทะตอนประมาณเกือบ10 โมงนะคะนี่ระวังกับจีจีก็กำลังเฮ็ดห้องน้ำ
เช้าเลยค่ะ10 โมงแล้วนะคะ
<laughs>
ย่ากำลังที่โทรหาตาไหมกับยายบนเหรอเด้
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
ไปใส่ โอ้ว่าแล้ว นั่นละขอยว่าแล้วตอนไม่น่ายายกิน
เป็นจังไง
มันบ่สุกเหรอ น้องไปยำปลากระป๋องมากินก่อนนะ
หมูกระทะเช้านี้นะคะฝีมือน้องธิดาเรากับพี่ไอซ์นี่ค่ะ ปั้นน้ำจิ้มเองนะคะจะถามว่าแซ่บบอกกับบอค่ะ ก็เลยได้กินน้ำจิ้มขวด
ว่าจะวางว่าอยู่มื้อนั้นคันแม่นั่นพวกคนงานมันมาเฮ็ดงานมันเห็นมันจะสิได้ไล่เลย
บรรยากาศนะคะ เอาคือว่าเห็ดหมูกระทะกิน
มาแม่ละ
กินปิ้งไก่ให้ไปเดี๋ยวก่อน
ว่าหันเจ้าฮู้บ่เขากำลังที่โทรหาหมู่เจ้า
เอามาทำใจ
ทำไมกินหมูกระทะค่ะ
หาบ่เห็นพูดน่ะไปสร้างยายกิมตกเบ็ดเขาก็ขึ้นมา
แต่ไม่มาพอดีนะคะ
ย่างไปอายกับน้อง
มันบ่แล้วบ่หมูกระทะ
ข้อยก็เลยว่าโอ้
บ่แล้ว
ยน้อว่าซั่น
มันบ่สุก
บ่ทันใจบอก
<laughs> บ่ทันใจ
มาเอิ้นตาไหมเขามา
นี่นะ เอาอ้อยมาฝากลิง
อ้อยมาฝากลิง
โอ้ย
ตาก็หากัน
ไม่ไปรัก <laughs> เอามาให้หลด
ก็ให้ไปรักยาก แต่ว่ามื้อเช้านี่ไปรักบักท่านละเด้ไม่ใช่ซีดดึงออกมาท่านมึงไล่ถึงแสแท้ว่าหั่นดอก
มาค่ะ กินหมูกระทะน้ำกันนะคะ
กินข้าวกันเอา
มี
บัดที่แรกคือมีแต่หมูกระทะบัดนี้คือมีตำแตง
เนี่ยไปจอดผมเลย
หลายอย่างค่ะ
อันนี้น้องจ้องมันติดมัน
ไหน โอ้ มาค่ะ กินได้แล้วสุกแล้ว
น้ำแดงจังเว้ย
มาค่ะ กินน้ำกันด้วยค่ะ
เฮ้ย หนูร้องเพลงมันบ่ใคร
เดือนนิดเดียวเองมันจะเป็นไร
เมื่อคืนนี้ น้องบ่ได้เขากล่องน้ำเด้
ใช้กันหนูว่าภาษาซ้ำนั้นมันยังไป
กล้องอะไร
ไลฟ์สดเด้
อยู่สนวางขุนใส่รองเท้า
มา
คนหลาย
เข้าไปก็บ่เห็น ตาซักกันแม่ยาย
กล้องกะหลายคนกะหลาย
ไอคลิปเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเทวดาขอโทษยังไงลูก
เอ้ ยตกใจมันหมดอายุ
ไปลวกมาดิ หนูใส่กางเกงตัวไหนล่ะเมื่อวานน่ะไปอ่ะ
กินหมูกระทะแล้วไม่กินหยังต่อบัดเนี่ย หมักอีหยัง
กีวี
พี่
วีกีกีวี
อันนี้ก็
ซีเรียล
อะไรนะ ซีเรียลค่ะกับนม ผู้ใดว่าเฮาอยู่หลายคนเฮาสิบ่มีแนวกินเด้อค่ะบ่อึดค่ะ
บ่อึด
<laughs> บ่อึดกินบ่เบิด มังกรกินไหมเนี่ยมีกีวีเนี่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เชื่อให้ชิมดู
เขาบ่ได้ปอกจังซี่ปอกคือบักม่วงนี่เนาะ มันคือเละ
เปรี้ยวไหม แล้วลองชิมดูค่ะ
มันเป็นรสชาติยังไงไหมยาย
ปอกคือบักม่วง
<laughs>